ความ toxic ทำร้ายจิตใจเรามากกว่าที่คิด บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยใจ ทั้งที่คุยกับใครบางคนแค่ไม่กี่นาที หรืออยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าขึ้นมาเฉยๆ หลังจากถูกอีกฝ่ายพูดใส่นิดเดียว ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณกำลังรับมือกับคนที่มีพลังงานเป็นพิษโดยไม่รู้ตัว คนท็อกสิกไม่ใช่แค่คนที่ใช้คำพูดแรงๆ เสียงดัง หรือชอบตำหนิ แต่คือคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองอยู่ลึกๆ แม้ในบทสนทนาที่ดูปกติ บางคนมีศิลปะในการทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยไม่ต้องใช้คำหยาบเลยแม้แต่น้อย แต่กลับทำให้หัวใจของเราค่อยๆปริแตกจากภายใน ยิ่งคุณมีหัวใจอ่อนไหว ยิ่งคุณเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่น คุณจะยิ่งตกเป็นเหยื่อของคนประเภทนี้ โดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่ากลัวกว่าคำพูดของเขา ก็คือความเชื่อที่เราเริ่มมีต่อคำพูดนั้น ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ดีพอ คุณน่ารำคาญ คุณไม่มีค่า หรือคุณสมควรถูกปฏิเสธ ทั้งที่เมื่อก่อนคุณไม่ได้คิดแบบนั้น ลองทบทวนดูอีกครั้ง ว่าคุณได้พูดคุยหรืออยู่ใกล้คนแบบไหน เพราะบางครั้ง ความ toxic ที่ทำร้ายเราที่สุด อาจไม่ใช่คำพูด แต่เป็นเพราะพลังงาน ที่ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป คลิปนี้ เราจะชวนคุณมารู้ทันกลยุทธ์ที่คน toxic ใช้บั่นทอนใจเรา และสิ่งสำคัญ ที่เราควรหลีกเลี่ยงถ้าจำเป็นต้องสื่อสารกับคนประเภทนี้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเสียพลังงาน เพื่อยื้อคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่า และไม่ควรให้ใคร มาขโมยความสงบสุขในใจคุณไป อย่าให้ใคร มีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณ มากไปกว่าตัวคุณเอง 7 วิธีหลีกเลี่ยง เมื่อต้องคุยกับคน toxic การจะอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคน toxic ได้ทั้งหมด แต่เราเลือกที่จะไม่รับพิษ เข้ามาในหัวใจได้ ไม่ต้องเปลี่ยนเขา แค่เปลี่ยนวิธีที่เรารับมือ หัวใจก็จะไม่บอบช้ำไปมากกว่านี้ นี่คือ 7 วิธีเอาตัวรอดจากคน toxic เพื่อให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงอย่างรู้เท่าทัน เมื่อจำเป็นต้องอยู่ท่ามกลางคนที่มีพลังงานเป็นพิษ 1. อย่าพยายามเปลี่ยนคน toxic การเปลี่ยนใครสักคน ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ต่อให้เจตนาดีแค่ไหน ถ้าคนคนนั้นไม่อยากเปลี่ยน พลังของเราก็จะหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ คน toxic บางคน ไม่ต้องการความเข้าใจ แต่ต้องการการควบคุม และการที่เราพยายามเปลี่ยนเขา คือการเปิดช่องให้เขามีอำนาจเหนือเราโดยไม่รู้ตัว การปล่อยวาง จึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเลือกรักษาใจของเราเองไว้ ก่อนที่จะพังไปพร้อมกับเขา 2. อย่าใช้ตรรกะกับคนที่ไม่ฟังเหตุผล คน toxic จำนวนไม่น้อย ไม่ได้พูดเพื่อหาทางออก แต่พูดเพื่อให้เรายอม ต่อให้คุณพยายามอธิบายดีแค่ไหน เขาก็จะย้อนกลับมาในรูปแบบเดิม เพราะเป้าหมายของเขา ไม่ใช่เข้าใจคุณ แต่คือการควบคุมคุณ อย่าหมดพลังไปกับการหาคำอธิบาย กับคนที่ตั้งใจจะไม่ฟัง บางครั้ง การนิ่ง คือทางรอดที่ปลอดภัยที่สุด เพราะเมื่อคุณเงียบ เขาจะไม่มีเชื้อเพลิง และบทสนทนานั้น จะจบลงเร็วกว่าที่คิด 3. อย่าให้คำพูดของเขา กลายเป็นความจริงของเรา คนท็อกสิกมักพูดในสิ่งที่บั่นทอนความมั่นใจของเรา ไม่ว่าเขาจะพูดเล่นหรือพูดจริง คำพูดบางคำก็กลายเป็นยาพิษที่ฝังในใจเราได้ยาวนาน อย่าปล่อยให้คำพูดของเขา กลายเป็นกระจกที่คุณใช้ส่องตัวเอง เพราะคุณค่าของเราไม่ได้ถูกตัดสินด้วยสายตาใคร แค่เพราะเขาไม่เห็นค่า ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า จงเลือกรับเฉพาะคำพูดที่ให้พลังกับเรา และปล่อยผ่านทุกสิ่งที่ทำให้ใจเราหดเล็กลง 4. อย่าเปิดพื้นที่ให้เขาอยู่ในใจเรานานเกินไป บางครั้งคำพูดของคน toxic จบลงไปแล้ว แต่เรากลับยังเถียงกับเขาในใจซ้ำไปซ้ำมา และนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่เขายังมีอำนาจเหนือเราอยู่ เมื่อเหตุการณ์จบ จงให้ใจของเราสงบลงด้วย อย่าให้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในใจเรา กลายเป็นที่เก็บสะสมของความรู้สึกที่เป็นพิษ เลือกเก็บไว้เฉพาะความรู้สึกดีๆ เพื่อให้หัวใจเรามีที่ว่างพอสำหรับแสงแห่งความสงบ 5. อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เคยเห็นค่า เราอาจเผลออยากให้เขายอมรับ จนพยายามทำดีเกินเหตุ อดทนเกินขอบเขต และลืมไปว่า เราเคยรักและเคารพตัวเองมากแค่ไหน แต่คน toxic บางคน จะไม่มีวันเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ เพราะเขาไม่ได้มองคุณ เขามองแค่สิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็น หยุดพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ปิดใจ แล้วกลับมาเป็นตัวของคุณเองให้เต็มที่ 6. อย่าปล่อยให้เขากำหนดอารมณ์ของคุณ คนท็อกสิกเก่งมาก ในการดึงคุณเข้าสู่เกมอารมณ์ เขาอาจพูดให้คุณโกรธ รู้สึกผิด หรือเสียศูนย์ และถ้าคุณตอบโต้ เขาจะรู้สึกชนะทันที จงหยุด แล้วหายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองว่า นี่คืออารมณ์ของเรา หรืออารมณ์ที่เขาส่งมา เพราะเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะไม่ใช่เหยื่อพลังงานลบของใครอีกต่อไป 7. อย่าประมาทพลังของความเงียบ และการเดินจากมา บางความสัมพันธ์ ไม่ต้องพูดให้ชัดเจนก็ได้ แค่เงียบหายไปก็เพียงพอแล้ว บางการจากลา ไม่ใช่เพราะว่าเราเกลียดใคร แต่เพราะเรารักตัวเองมากกว่าก็เท่านั้นเอง อย่ากลัวที่จะหายไปจากวงจรที่เป็นพิษ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง จักรวาลจะพาคนหรือพลังงานดีๆ เข้ามาแทนที่เสมอ แนวทางจัดการความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่างชาญฉลาด การรับมือกับคนท็อกสิกไม่ใช่แค่เรื่องของความอดทน แต่มันคือศิลปะของการถนอมน้ำใจ เพราะบางความสัมพันธ์ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแผดเผา แต่การตัดขาดก็อาจไม่ใช่ทางที่ใจเราพร้อมจะเลือกทันที สิ่งสำคัญคือ เราไม่จำเป็นต้องตัดสัมพันธ์ทันที แค่เว้นระยะห่างอย่างรู้เท่าทัน ลองใช้กลยุทธ์เล็กๆเหล่านี้ เพื่อรักษาพลังชีวิตและความสงบในใจของคุณ 1. ตั้งขอบเขตอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน คนท็อกสิกมักล้ำเส้นเราโดยที่เขาไม่รู้ตัว หรือบางครั้งเขาก็อาจรู้ตัวแต่ไม่แคร์ เราต้องกล้าที่จะกำหนดขอบเขตให้ชัดเจน ไม่ใช่เพื่อควบคุมเขา แต่เพื่อปกป้องพื้นที่ภายในของเราเอง พูดอย่างสุภาพ แต่มั่นคง แต่ถ้าเขายังไม่เคารพขอบเขตนั้น ให้ถอยออกมาอย่างสงบ 2. เลือกเวลาและจังหวะที่จะเงียบ ไม่ใช่ทุกคำพูดจะต้องตอบกลับทันที และไม่ใช่ทุกพฤติกรรมจะต้องโต้แย้งเดี๋ยวนั้น จังหวะบางจังหวะคือกับดักทางอารมณ์ และคุณต้องรู้ทันว่าอารมณ์ของเขา ไม่ใช่สนามที่คุณต้องลงไปเล่นด้วย ยิ่งเขาปั่น คุณยิ่งต้องนิ่ง ยิ่งเขากดดัน คุณยิ่งต้องสูดหายใจเข้าลึกๆ เพราะความนิ่ง คือพลังงานที่คนท็อกสิกควบคุมไม่ได้ 3. เว้นระยะห่าง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด คุณมีสิทธิ์จะอยู่ห่างจากคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด แม้จะเป็นคนในครอบครัว แม้จะเป็นคนที่เคยสำคัญ การรักตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเลือกความปลอดภัยให้ตัวเอง ไม่ต้องตัดทันที แค่ค่อยๆห่างออกมา เหมือนต้นไม้ ที่ค่อยๆเรียนรู้จะเอียงห่างจากเงา เพื่อหาทางรับแสงของตัวเอง 4. ทบทวนซ้ำๆว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกความสัมพันธ์กับคนทั้งโลก คนบางคน มาเพื่อสอนเราให้เลือก มาเพื่อทำให้เราตื่นรู้ และมาเพื่อเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรา กล้ากลับมารักตัวเองอย่างลึกซึ้งอีกครั้ง หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนหัวใจ อย่าลืมว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกถอยออกมาได้เสมอ แม้เขาจะไม่ยอมรับ แต่ตราบใดที่คุณยอมรับคุณค่าในตัวเอง คุณก็ชนะได้ ตั้งแต่ยังไม่เอ่ยคำลา การปกป้องใจตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่เคยฝืนทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน บางครั้ง เรายอมเงียบ เพื่อรักษาบรรยากาศ บางครั้ง เรายอมเจ็บ เพื่อไม่ให้ใครเสียใจ แต่เราลืมไปว่า จิตวิญญาณของเราก็กำลังร้องไห้เสียใจเหมือนกัน โลกนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนดีจนลืมตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องอดทน จนสูญเสียความเป็นตัวตนของคุณไป จงจำไว้เสมอว่า การปกป้องตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือความรับผิดชอบขั้นสูงสุด ที่เรามีต่อตัวเอง คุณมีสิทธิ์เลือก ที่จะถอยห่างออกมา จะเงียบ จะหยุดตอบโต้ หรือแม้แต่จะเดินจากไป โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความวุ่นวาย การรู้จักรักษาความสงบในใจ คือพรสวรรค์ที่มีค่าที่สุด และเมื่อคุณเริ่มดูแลใจตัวเองอย่างอ่อนโยน คนท็อกสิกจะค่อยๆหมดอำนาจเหนือคุณไปเอง คุณไม่ต้องสู้ ไม่ต้องชนะ แค่ไม่ยอมสูญเสียความเป็นตัวเอง แม้ในวันที่ต้องอยู่ท่ามกลางคนที่เต็มไปด้วยพลังงานที่เป็นพิษ นั่นแหละ คือชัยชนะที่แท้จริง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงคนท็อกสิกได้อย่างสบายใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาลของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป จนกว่าจะพบกันใหม่ ด้วยรักและห่วงใย